สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับออยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาพร้อมกับเจ้ารุ่นนี้เลยสำหรับรุ่นนี้นะคะก็เป็นรุ่น 1.9 SP นะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะ ก็มาพร้อมกับเอกลักษณ์ที่เป็นคงความมาสด้าอยู่คือโคโดดีไซน์นะคะ ที่เน้นให้เห็นถึงความเรียบหรูมากขึ้นในรถกระบะนะคะ แต่ว่ายังให้ความแข็งแกร่งดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ลดเส้นสายที่มันดูไม่จำเป็นลงนะคะ ที่ปัดน้ำฝนก็จะถูกเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ที่ฉีดกระจก น้ำฉีดกระจกก็จะอยู่ที่ก้านที่ปัดน้ำฝนเลยนะคะ กระจังหน้าด้านหน้าก็จะเป็น Signature Wing ให้เหมือนเดิมนะคะ ตัวไฟหน้าก็จะเป็นไฟ โปรเจคเตอร์ LED ให้นะคะ เปิดปิดอัตโนมัติพร้อมปรับระดับสูงต่ำให้อัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟ Daytime มาให้แล้วในตัวนะคะ โอเคสำหรับรุ่นนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ก็จะมีทั้งข้างหน้าข้างหลังมาให้เลยนะคะ แล้วก็ทางด้านข้างตัวล้อ ล้อจะเป็นล้ออัลลอยให้ขนาด 18 นิ้วให้เลยนะคะ รุ่นนี้ก็ใช้วัสดุที่ดีออกแบบดีเป็นแบบ ตัวนี่ก็จะเป็นแบบ two-tone ล้ออัลลอยแบบ two-tone นะคะ มาพร้อมชุดแต่งให้ซุ้มล้อแบบนี้ก็จะเพิ่มความสวยความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ในนะคะก็ออกแบบมาให้ดูกว้างขึ้นนะคะ นั่งสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหุ้มหนังให้เป็นแบบ soft touch นะคะเย็บแบบสวยงามเลยทีเดียวนะคะ ตัวช่องเก็บของก็เปิดได้สะดวกนะคะ ตรงนี้แล้วก็มีข้างล่างให้ด้วยนะคะ ฝั่งอันนี้ทำมาดีนะคะ เพราะว่า อย่างที่เป็นคนขับเนี่ยไม่ต้องเอื้อมไปไกลนะคะ เอื้อมมาแค่ตรงนี้ก็ถึงแล้ว อันนี้ถือว่าโอเค สะดวกสำหรับหน้าจอนะคะ ก็จะเป็นจอขนาด 9 นิ้วให้ที่ให้ความละเอียดในการแสดงผลมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถแบ่งได้เป็น 2 ส่วนแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับในรุ่นที่มี Navigator แบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะมันจะแสดงผลที่จอ MID ตรงเรือนไมล์ให้ด้วยนะคะ โดยที่คนขับไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนก็สามารถที่จะดูแผนที่ได้นะคะ ก็จะดีมากๆเลยตรงนี้ แล้วก็ตัวหน้าจอสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะคะ ก็จะทำให้เราฟังเพลง Apple CarPlay ได้ดู Google Map ได้นะคะ รวมถึง Android Auto ก็ใช้ได้นะคะ แต่ก็ต้องเป็นระบบ Android Auto เวอร์ชัน10 ขึ้นไปนะคะ ซึ่งทั้ง 2 ระบบเนี่ยสามารถที่จะสั่งการด้วยเสียงได้ที่พวงมาลัยนะคะ ทั้ง Siri หรือว่า OK Google นะคะระบบ Air นะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบ Air Auto ให้นะคะ แยกเป็น Dual Zone คือ 2 ฝั่งซ้ายขวา ฝั่งผู้ขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารด้านข้างนะคะ เผื่อคนข้างๆร้อนนะคะ ก็ปรับอุณหภูมิเอาเองนะคะ อันนี้ก็ออกแบบมาค่อนข้างดีนะคะ เป็นเหมือนเปียโนเล นะคะ แล้วก็จะมีระบบที่ช่วยควบคุมความเร็วเวลาที่เราลงทางลาดชันนะคะ ซึ่งมันจะช่วยควบคุมการเบรกของรถเวลาที่ขับรถลงทางลาดชัน หรือว่าขับในถนนขรุขระออฟโรดนะคะ ก็ใช้ความเร็วได้ไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่มากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะแล้วก็อยู่บนรถแล้วนะคะ กำลังจะไปทดลองขับกันว่า สมรรถนะในการขับขี่เป็นยังไงนะคะ ขอโทษด้วยตอนนี้กำลังอมลูกอมอยู่ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็จะไป test รถกันนะคะ กับรถทดลองขับคันนี้นะคะ 1.9 S นะรุ่นท็อปเลย SP เป็น 1.9 SP นะคะ ไปดูสมรรถนะกันเดี๋ยวเราจะไป ฝั่งนี้ ภายในห้องโดยสารนะคะ ตอนนี้ก็ เงียบมาก เงียบกว่า รถกระบะทั่วไป ตอนนี้นะคะเราก็เปิดใช้ระบบ Cruise Control ที่มีมาให้ในตัวรถเลยนะคะอันนี้ก็ล็อกความเร็วอยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะอันนี้ก็ล็อกไว้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยรถก็ขับให้ปกตินะคะ ใช้ปุ่ม Cruise Control ก็จะตรงพวงมาลัยฝั่งขวามือนะคะ
ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากเป็นเจ้าของของหนุ่มน้อยคันนี้นะคะ ก็ใช้เงินออกรถนะคะ เพียงแค่ 49,900 บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ก็จะเป็นดอกเบี้ย 1.99%นะคะนี่พิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับรถกระบะนะคะ ก็ใครที่สนใจนะสามารถทักมาถามได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงเลย